นี่คือ Stunt Girl ระดับโลก ประสบการณ์การเป็นสตันท์เรื่องไหนประทับใจและน่าจดจำที่สุดคะ
เป็นหนังที่ทำงานกับเฉินหลงค่ะ หนูรักในอาชีพนี้ เวลาหนูทำงาน หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุข หนูก็เลยปฏิญาณกับตัวเองว่าหนูอยากทำงานสตันท์ไปตลอดชีวิต
สวัสดีค่ะ DNATALK วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กับคุณฟ้าภรณ์ทิพย์นะคะ ขออนุญาตถามนิดนึงแล้วกันนะคะ เห็นว่าเข้าวงการการเป็นสตันได้จากการตีลังกา
ใช่ค่ะ
จริงไหมคะ
จริงค่ะ คือหนูเรียนเทควันโดมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากต่อยอดตัวเองแบบเฮ้ยอยากตีลังกาได้มันเท่ดีอะไรเงี้ย ก็เลยไปฝึกที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
อือฮึ
แล้วพอดีว่ามีพี่สตันท์เขามาเห็นเรา เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องสนใจอยากมาเป็นสตันท์ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าโอเคนะ เราก็ลองไปฝึกดูอะไรเงี้ยค่ะ
นั่นหมายความว่าตีลังกาได้ก็เป็นสตันได้เหรอคะ
จริงๆคำพูดนี้ไม่ไม่น่าใช่นะคะ จริงๆการเป็นสตันท์นะไม่จำเป็นต้องตีลังกาได้ค่ะ ก็คือพื้นฐานของสตันท์ควรจะเตะต่อยคิวบูได้ แล้วก็ถ้าใครอยากต่อยอดอย่างอื่นก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ใช้ในการทำงานค่ะ
ย้อนถามนิดนึงแล้วกันค่ะว่าตอนนั้นน่ะเราตีลังกาอยู่กี่วันคะกว่าจะมีคนมาเจอเรา
ตีลังกาอยู่กี่วันก็เป็นเดือนอยู่นะคะพี่
ซึ่งณตอนนั้นนะคะเราไม่ได้คิดว่าจะมาสายอาชีพนี้เราแค่อยากจะตีลังกาได้เหรอคะ
ใช่ยังยังไม่คิดว่าแบบรู้จักว่าสตันคืออะไร แต่ไม่รู้จักว่าสตันมันมันต้องมีเตะต่อยตีลังกาหรือว่าอะไรอย่างนี้มีแค่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นคิวคิวบูในหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ก็คือแค่ฝึก skill ของตัวเองเฉยๆ
ใช่ฝึก skill ของตัวเองเฉยๆค่ะ
เพื่ออะไรอะคะ
เพื่ออะไรหรอ หนูว่าตีลังกาได้มันก็เท่นะพี่ เป็นอะไรที่ cool ดีที่แบบว่าคนอื่นทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมหลักในการตีลังกาให้มันเท่ต้องเป็นยังไงคะ
อย่างตอนนั้นหนูไปฝึกเขาเรียกว่า wall flip เนาะก็คือการเหยียบไต่กำแพงปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตีลังกากลับมากลับหลังกลับมาอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกเท่มากเลยเพราะเห็นในหนังบ่อยว่าแบบเฮ้ยเวลาผู้ร้ายวิ่งมาแล้วเจอกำแพงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไต่ไต่แล้วก็ตีลงมาอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันเท่ดีตรงนั้น
อือหือ ทุกอย่างในชีวิตของคุณเริ่มจากความอยากเท่
<laughs> ใช่ถูกค่ะ
เท่านั้นเองเลยเหรอคะตอนเด็กๆมีความฝันไหมว่าโตขึ้นเราอยากทำอาชีพอะไร
จริงๆตอนเด็กๆเลยที่บ้านเราจะมีทีวีดู พี่ๆดาราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะอุ้ยเราอยากไปอยู่ในทีวีแบบนั้นบ้างรู้สึกว่าแบบถ้าเราได้ไปอยู่ในทีวีแบบนั้นอะที่บ้านเราคงจะภูมิใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านหนูอยู่ไกลอยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยพอเรียนพอโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าแบบมันไม่น่ามีโอกาสที่จะได้ไปมันจะเข้าไปยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยล้มเลิกความคิดนั้น
เพราะฉะนั้นณวันที่อยู่ดีๆมีพี่ที่เขามาบอกว่าสนใจเป็นสตันท์ไหมความรู้สึกของเราตอนนั้นเป็นยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็อยากหนูเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันท้าทายอยากทำอะไรที่มันท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเข้าไปทำแล้วเนี่ยประสบการณ์การเป็นสตันท์เนี่ยมันคือต้องทำอะไรบ้างคะ
สตันอย่างแรกเลยก็น่าจะต้องเป็นการฝึกร่างกายตัวเองให้พร้อมที่จะทำงานในแต่ละหลายๆอย่างสร้างกล้ามเนื้อเพื่อรองรับการกระแทกได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้
อือหือ
ฝึก skill ใหม่ๆอย่างเช่นอย่างที่หนูบอกไปว่าแบบพวกขี่ม้าขี่มอไซค์อะไรเงี้ยมันมันต้องอยู่ในหนังอยู่แล้วฉะนั้นเราก็ควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เราอะเอาไปต่อยอดกับการทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ
ในหนังเรื่องนึงอ่ะเวลาเราเห็นคิวบูอ่ะเราก็จะเห็นแต่ความมันไงเราไม่รู้ว่า
เบื้องหลังเป็นไงใช่ไหม
เบื้องหลังมันเป็นยังไงบ้าง
คือหนังที่เราเห็นสมมติว่าเราบู๊แค่หนึ่งนาทีใช่ไหมคะถ้าเป็นคิวบู๊ที่ระดับมาตรฐานเลยก็น่าจะถ่ายสักสามวันเพื่อออกมาแค่หนึ่งนาทีเพราะว่าแต่ละอย่างที่เราถ่ายทำเราต้องซักซ้อมกันก่อนไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นด้วยกัน prop ต่างๆที่เราต้องใช้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องซักซ้อมตากล้องมุมกล้องที่เราต้องแบบให้มัน sync กันทุกอย่างแล้วแต่ละช็อตเราก็จะแบบถ่ายแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนให้มันได้ take ที่ดีที่สุด perfect ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะกำลังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วคุณฟ้าเนี่ยเขาเป็นสตันท์เขามีผลงานอะไรมาบ้างบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่านี่คือ stunt girl ระดับโลกนะคะเพราะว่ามีผลงานมาแล้วเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะเรามีเวลาทั้งวันสามารถเล่าให้เราฟังได้หมดทุกผลงานที่เคยทำมา
ก็ เอาเรื่องเด่นๆเรื่องแรกเลยนะคะที่แบบหนูคิดว่าหนูภูมิใจที่สุดที่ได้ทำเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่หนูได้ไปทำงานกับทีมงานของฮอลลีวูดแบบเต็มตัวเนาะก็คือเรื่องเคสที่ on air ใน Netflix เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วก็คือว่าเราได้เป็น stunt double ของนางเอก stunt double ก็คือคนที่แสดงแทนนักแสดงนะคะ
อือหือ
ถ้า stunt เฉยๆ stunt performer อย่างเงี้ยก็คือคนที่ไปเตะต่อยกับนักแสดง
การเป็น stunt ที่เป็น double ของตัวเอกอ่ะมันยากกว่าการเป็น stunt ที่ไปเตะต่อยกับนักแสดงยังไงคะ
ก็ถ้าเป็น stunt double อย่างแรกเลยก็คือห้ามเห็นหน้าเรา
อือหือ
เพราะว่าไม่สามารถเอาหน้าเราออกไปได้เราจะทำยังไงก็ได้ให้เราหลบมุมกล้องหลบ ใช้อะไรหลบหน้าเราให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า stunt performer ก็คือสามารถเป็นหน้าตัวเองได้เลยเตะต่อยกับนักแสดงได้เต็มที่เลย
อ้าวอันนี้ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเป็นนักแสดงเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้กล้องเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ต้องเท่ใช่
ต่อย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 อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เราจะต้องแบบต่อยยังไงให้ อย่าอย่าเห็นฉันนะ
ใช่
อย่าเห็นฉันนะ
ต่อยยังไงไม่ให้เห็นหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเป็นธรรมชาติด้วยไม่ใช่ว่าต่อยแล้วแบบพี่ต่อยอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆมันต้องต่อยยังไงอะต่อย้ยังไงให้กล้องไม่เห็น
มันก็ไม่ได
อันนี้สมมติสมมติมันไม่ต้องสมมติอันนี้คือเขาคือกล้อง
สมมติว่า
เราต้องทำยังไง
<laughs> สมมติว่าพี่กล้องกล้องมันยิงตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
อ่ะข้างๆเรามันก็จะไม่ค่อยเห็นละแล้วเราต่อยแล้วก็แบบยกแขนแบบนี้ถ้ามาฝั่งนี้เราก็แบบฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเวลาเราม้วนเราเหมือนทุกทีนักแสดงต้องต่อยแบบเห็นหน้าอย่างงี้ใช่ไหมมันเราอาจจะต่อยแบบอะไรประมาณนี้ให้มันแบบว่า
อ่ะฮะ อ๋อ อ๋อ
นิดนึงเห็นได้แวบๆแต่ว่าไม่เยอะ
อารมณ์เหมือนกับเราเป็นอาชญากรต้องทำยังไงก็ได้ให้คนไม่เห็นเรา
ถูกค่ะแล้วเราก็ต้องรู้มุมกล้องด้วยว่าเอากล้องนี้ตั้งตรงไหนบ้างแล้วเราต้องหลบกล้องตรงไหนบ้างพยายามหลบให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เคยมีหลุดบ้างไหมคะแบบอุ๊ยตายแล้วช็อตนี้เขาเห็น
มีมี มีบางทีแบบอารมณ์มันมาพี่แบบเราก็อยากมันจะแสดงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็หลุดบ้างค่ะ
เออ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  ซึ่งมันก็จะมันก็จะไม่ได้ต้อง take
ใช่ต้องเทค
จากเคสมีผลงานอะไรอีกคะ
Attraction ค่ะที่เทพเจ้าสายฟ้าคริสเฮมเวิร์ธมาถ่ายที่ประเทศไทยเราค่ะหนูก็ได้เป็นรับเป็นบทเป็น stunt double ของนางเอกค่ะมีบากีหนังอินเดีย Lupin the Third หนังญี่ปุ่นเอ่อ My Strange Friend เป็นซีรีส์ของจีนค่ะ Miss Marvel ใช่เอ่อ Triple Threat ที่พี่จาเล่นกับอีโก้เอ่ออะไรอีก
คือรับเยอะมากจนจำไม่ได้ว่ารับอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
คือรับเยอะมากจนจำไม่ได้ว่ารับอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รบกวนขอมือถือหน่อยค่ะอ่ะ
ใช่ <laughs> เย้
ฟังนะคะทุกท่าน feature film ที่เป็นหนังค่ะ The World of Killing People thirteen Lives Love Destiny the Movie Faces of Anne Le Bodin en Thaïlande เอ ไอ Love You อะคะ
ใช่ค่ะ
Project Extraction Kate Extraction Triple Threat Enthiran two point oh The Big Call Attrition Paradox Raptor Baki
ใช่ค่ะ
Lupin the Third งานทีวีนะคะ
ใช่ค่ะ
SWAT Season หก ค่ะ Miss Marvel My Strange Friend ค่ะ โฆษณานะคะ โฟร์ ดี เอ็กซ์ Trailer ค่ะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมาย นี่คือเหตุผลที่ทำให้จำไม่ได้ เพราะว่าทำมาเยอะมากนะคะ ประสบการณ์การเป็นสตันท์ในภาพยนตร์ต่างๆเนี้ยค่ะ เรื่องไหนที่เรามีความรู้สึกว่าประทับใจและน่าจดจำที่สุดคะ
หนังที่หนูประทับใจที่สุดนะคะก็คือจะเป็นหนังที่ทำงานกับเฉินหลงค่ะหนูทำในเรื่อง Project Extraction นะคะหน้าปกมันจะเขียนว่า Snafu
อือหือ
เป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจเพราะว่าเฉินหลงเป็นไอดอลของเราด้วย ก็เลยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นมากที่ได้ไปทำงานกับเขาค่ะ
อืมความรู้สึกแค่ตื่นเต้นอ่ะมันคงไม่พอหรอก แต่พอเรารู้อ่ะคือ การเป็นนักแสดงอ่ะพอเรารู้ว่า description หรือว่างานที่เราต้องทำอ่ะ
อือหือ
เราต้องเจอกับใครบ้างอ่ะ
อือหือ
มันต้องมีการแบบ ตื่นเต้นมันต้องมีความแบบ ใจเต้นตึกตักอ่ะว่าเอ้ยเราไปแล้วเราจะเจอเขาอ่ะแล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงอะคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจในเวลาเดียวกันเลยที่จะได้ไปร่วมงานกับ production ใหญ่ๆนะคะแล้วก็เป็นหนังนอกเป็นหนังที่แบบว่าคนดูทั่วโลกด้วยรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก ทุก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 หนังที่เราทุก production ที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเฉินหลงเขา รักลูกน้องดูแลลูกน้องดีมากจนเหมือนเหมือนเราคิดว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาเลยเวลาทำงานเขาก็จะมา recheck ทุกอย่างดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งแบบว่า เรื่องเบรกเวลาเบรกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาทำขนมให้เรากินหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาหน้าเซตเขาก็จะไปเช็คดูตลอดว่าอันนู้นดีไหมอันนี้ดีไหมเสื้อผ้าที่ต้องใส่อ่ะมันบางทีมันต้องเก่ามันต้องขาดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเฉินหลงก็ไปเช็คเองว่าแบบนี้ขาดแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบทุกด้านใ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 น ในแผนกทุกแผนกในการการถ่ายหนังก็คือแบบเขาจะรู้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพอเราไปทำงานกับเขาอะค่ะ ครอบครัวรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากถ้าพ่อหนูยังอยู่คือพ่อหนูเสียแล้วนะพ่อหนูเป็นแฟนคลับของแจ็คกี้แบบตัวยงเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าพ่ออยู่พ่อคงจะแบบดีใจมากๆที่ลูกได้ไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานสตันท์นะคะ เป็นอาชีพที่ มีวันหมดอายุไหมคะ
ถามว่ามีไหมสำหรับหนูหนูคิดว่าไม่มีนะสามารถต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆได้
จนถึงเจ็ดสิบ
ได้
ได้เหรอคะ
ได
ได้ยัง้ไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็อย่าง ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะแบบไปเตะต่อยบู๊แบบเด็กๆแบบที่สามารถล้มกระแทกได้บ่อยๆแล้วเราก็สามารถต่อยอดเป็น stunt coordinator เป็น fight choreograph เป็น พี วี เอส guy อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
คิดว่าอาชีพสตันเนี่ย เป็นอาชีพที่มั่นคงไหมคะ
สำหรับหนูคิดว่าไม่มั่นคง เพราะว่ามันมันมันมีความเสี่ยงเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พูดถึงตลาดในบ้านเราก็ยังไม่ได้แบบว่ามีกฎหมายหรือว่ามีสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยรองรับในอาชีพนี้ค่ะ
มันอันตราย แล้วทำไมยังทำอะคะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าหนูหลงรักในอาชีพนี้ไปแล้วมันเป็นอาชีพที่แบบว่า มีเสน่ห์ที่ว่าไม่มีใครได้ทำแบบเราได้สวมบทบาทเป็นหลายๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นแม่บ้านเป็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สถานที่ทำงานแต่ละแต่ละงานก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เรามีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญก็คือได้ท่องเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในแง่ของรายได้อะมันตอบโจทย์กับชีวิตเราไหมคะ
ถ้า ถ้าพูดถึงแง่ของรายได้ มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นค่ะมันก็พอสามารถอยู่ได้ แต่ว่าหนูคิดว่าหนู รักในอาชีพนี้แล้วอะหนูก็อยากจะพัฒนาวงการให้มัน ได้เยอะขึ้นกว่านี้อีก
เรามองอนาคตของวงการสตันท์ในเมืองไทยยังไงบ้างในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังจะเป็น hub ของ production ไม่ใช่เฉพาะในเอเชียแต่ว่าเป็น hub หรือว่าศูนย์กลางในการผลิตภาพยนตร์ของคนทั่วโลกเรามองอาชีพของการเป็นสตันท์ยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆแล้วบุคลากรบ้านเรามันมีน้อยใช่ไหมคะเราควรจะเพิ่มบุคลากร ขึ้นมาโดยการแบบพี่สอนน้องหรืออะไรก็ได้ที่แบบว่าทำให้มันมีมาตรฐานขึ้นมาเพื่อรองรับในการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลกที่จะเข้ามาในในบ้านเราแล้วก็ฝึกฝนเอ่อเรียนรู้เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆไม่ใช่ว่ามาเมืองไทยแล้วจะเป็นแค่มวยไทยอย่างเดียวมาเมืองไทยแล้วสตันท์ไทยก็สามารถทำได้หลายๆอย่างไม่ใช่แค่มวยไทยไม่ว่าจะเป็นจิจิสู เอ็ม เอ็ม เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะมี ไม่ น้อยหน้าไปกว่ามวยไทยค่ะ
คุณฟ้าคะถ้านี่เป็นการ interview หรือว่าสัมภาษณ์เพื่อที่จะจ้างคุณมาเป็น stunt ในสังกัดเนี่ย คุณทำอะไรได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะพื้นฐานของสตันท์หนูเตะต่อยเป็นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ความสามารถพิเศษเสริมจากนี้ก็มีขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ม้าว่ายน้ำ เล่นสลิงค่ะ ตกจากที่สูงโดยที่ไม่มีสลิงที่แบบว่าลงแบบ เบาะลมหรือว่าเป็นกล่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การตกจากที่สูงถือเป็นความสามารถพิเศษด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิอยากรู้จังเลยอะ skill การตกจากที่สูงมันเป็นยังไงอะคะ
มัน มัน มันต้องฝึกนะคะพี่เคยเห็นเอ่อเวลาไฟไหม้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะมีเบาะลมที่มาตั้งเพื่อให้แบบคนจากข้างบนโดดลงมาใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราโดดมาผิดท่าหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้
ค่ะ ค่ะ ลงยังไงคะให้มันไม่ผิดท่า
เวลาลงนะคะเราต้องลงแบบ พร้อมกันทั้งตัว
พร้อมกันทั้งตัว
เท้าตูดแล้วก็มือ สมมติว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะสมมติว่าเราโดดลอยขึ้นไปเราต้องแอนหลังลงมาแบบนี้แล้วเราต้องทำแบบนี้ อันนี้คืออันนี้คือท่าที่ถูกต้องที่ลง
อุ้ย
มันจะปลอดภัยที่สุด
ใครจะไปคิดตอนหล่นลงมามันก็หล่นลงมาแล้วมันไม่นั่งคิดหรอกว่าจะลงแบบนี้
เข้าใจได้ใช่แต่ว่าถ้าถ้าลงแบบ
เอาเดี๋ยวลงไปคุยด้วยละกันอ่ะแล้วยังไงต่อ
<laughs> แต่ถ้าลงแบบสตันท์มันต้องลง safe เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ไม่ทำแค่ take เดียวบางทีเราทำสิบ take เราก็ต้องทำให้มันถูกท่าถูกหลักในการลง
คุณจะสามารถลงอย่างนี้ได้ทั้งสิบ take เลยเหรอ
ใช่
อันไหนทำอ่ะ take ที่หนึ่งเอามาเราจะนับเอามาค่ะ
โอ้โหเอา take ที่หนึ่ง
take หนึ่ง take หนึ่งหล่น
take ลง
อ่ะมา take สองหล่นค่ะ take สองหล่น take สองหล่น
take สอง
เฮ้ยเป๊ะทุกครั้ง take สามค่ะ อันนี้ตามไปค่ะ เอาตกจากเก้าอี้ค่ะ
โอ้โหงั้นเลยเหรอพี่
อยากเห็นอยากเห็นน่ะ
มันสูงไม่พอดิแบบนั้นน่ะ
มันสูงไม่พอเหรอคะ
โอ้พี่ใจเย็นนะ
เออ
ไม่มีอะไรเลย
ตอนเนี้ยเอ่อที่เนี่ยเราอยู่ที่ตึกสี่ชั้น
ไปเลยไหมคะ ไปด้วยกันค่ะ
เฮ้ย แสดงว่ามันเป็น skill ที่เราจะต้องฝึก
ใช่ค่ะ มันต้องฝึกติดตัว ฝึกบางทีแบบว่าเรา บางทีมันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันแบบว่าแบบเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าอะไรเงี้ย เราก็ต้องแก้ไข
เช่นอะไรเคยเคยมีไหมอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วแบบเนี่ยถ้าเราไม่
สถานการณ์เฉพาะหน้าได้
save ตัวเองนะ ไปแล้ว
อย่างเช่นเอาคิวบูเลยง่ายๆ
อือหือ
ถ้าเล่นผิดคิว สมมติว่าจริงๆเขาต้องต่อยแบบนี้ เราต้องรับแบบนี้ แต่จริงๆเขาต่อยตรงเข้าหน้าเราเลยอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีแบบเขาเรียกอะไร movement หลบเพื่อที่จะให้ปลอดภัยที่สุด
ไม่เห็นภาพอะมีคนมาทำให้ดูไหม
<laughs> ได้ได้ได้
เคยเคยมีไหมอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วแบบเนี่ยถ้าเราไม่ save ตัวเองนะ ไปแล้ว มีคนมาทำให้ดูไหม
<laughs> ได้ได้ได้มีคนมาทำให้ดู
เรียกมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมเรียกเพื่อนมาหน่อยสิ เพื่อนนี่เพื่อน
<laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาหน่อย ลองต่อยผิดให้ดู
ต่อยผิด
ใช่ จริงๆว่าเรา
โทษโทษนะคะ ขอเป็นชาวบ้านที่นั่งอยู่ตรงนี้ไกล
<laughs>
ต่อยผิด
ๆอ่ามาค่ะ
สมมติว่าสมมติว่าเราจะต่อย cross ต่อย cross มา จริงๆเราต้องบล็อกแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าลืมคิวเป็นต่อยตรง สมมติว่าลืมคิว ต่อยตรงเราก็แบบ เราต้องมี sense แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
มี sense ในการ
มี sense ในการ movement
โอเคโอเค
ว่าถ้ามันผิดคิว สมมติอะลองต่อยมา
ต่อยตรงนะ
อือ
and go
ต่อยตรง เอาตรงฝั่งนี้ ต่อยตรง เอาประคัด แล้วอันนี้เป็นเป็น cross อันนี้คือถูกต้องนะคะ เอาเอาแบบถูกต้องก่อน สมมติ ต่อยตรง
and go
อันนี้คือแบบถูกต้อง
อ่า
and go
อ๋อแล้วต้องให้ให้ให้ตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่า
ก็เป็น
ถ้าถ้าเราไม่ให้ได้ไหมคะ
ได้
ได้ครับ
อ่ะสมมติสมมติไม่ให้สิ
แล้วแต่
and
go ไม่หนุกมันต้องให้ด้วย
ใช่ ถ้ามันไม่มีเสียงมันจะแปลกใช่ไหมพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเสียงทั้งสองคนได้ไหมสนุกจังเลยอ่ะอันนี้
ได้
เอาเหมือนเดิมฮะ
and go อ่ะเหมือนเดิมค่ะมา
and ไป
เฮ้ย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 มันมันมากเลยอ่ะพี่อยากชวนมาเล่นที่บ้านเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ ทุกคนอาจจะมี อนาคตที่มองแล้วว่าแบบนี้คือสวยงาม ในความรู้สึกของเราในฐานะของคนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการสตันเนี่ย เรามอง วงการสตันที่เป็น subset ของวงการบันเทิง เอาไว้ยังไงบ้างว่าแบบนี้แหละคือที่สุด
หนูคิดว่าสำหรับประเทศไทยอยากให้ มีสมาคมหรือว่าสมาพันธ์ในการแบบดูแลมาตรฐานของสตันท์แล้วก็สร้างบุคลากรหน้าใหม่เข้ามาในวงการสตันท์ให้มากขึ้น อย่างที่หนูบอกไปว่า เราไม่ใช่มวยไทยอย่างเดียว เราสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย เพื่อที่จะไปต่อยอดการทำงานในระดับสากลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วก็ตรงประเด็นกับที่การทำงานในวงการของเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณฟ้าจะ retire จากวงการสตันท์เมื่อไหร่คะ
<laughs> สำหรับหนูหนูคิดว่าหนูรักในอาชีพนี้เวลาหนูทำงานหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุข แล้วก็หนูก็เลยปฏิญาณกับตัวเองว่าหนูอยากทำงานสตันท์ไปตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า วันสุดท้ายที่คุณยังมีลมหายใจอยู่บนโลกนี้ คุณก็ขอจากโลกนี้ไปด้วยอาชีพความเป็นสตันท์
ใช่ค่ะ
และไม่ขอจับอาชีพอื่นเลยนอกจาก
สตันท์
และนี่คือจิตวิญญาณของ stunt girl ระดับฮอลลีวูดคุณฟ้าภรณ์ทิพย์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะ สวัสดีค่ะ เอามาต่อสิ อยากดูอีกที โอ้โหตีลังกาตีลังกา มันมาแล้ว ตัวร้ายมาแล้วครับ ตัวร้ายมาแล้วครับ โดนแน่ โอ้ย โดนแน่โดนต่อยไปแล้วครับหนึ่งหมัดครับนี่ไม่โดนครับโอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าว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 ไอ้นี่เนี่ยตายซะเถอะ
ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ควบสู้ฟัด ที่เป็นสุดยอดหนังของเฉินหลง ซึ่งรวมหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นวิ่งสู้ฟัดอะไรพวกนี้มาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ สตันท์แมนชื่อหลัวกับม้าคู่ใจเจ้ากระต่ายแดง จะมาทวงศักดิ์ศรีสตันท์แมนคืนจาก ซี จี ไอ ได้หรือไม่ ติดตามชมในควบสู้ฟัดวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ